อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก่อตั้งขึ้นโดยปฏิญาณกรุงเทพเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 โดยสมาชิกผู้ก่อตั้งมี 5 ประเทศได้แก่ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย และในเวลาต่อมาได้มีประเทศต่างๆเข้าเป็นสมาชิกเพิ่มเติมอันประกอบด้วยบรูไนดารุสซาลามโดยเริ่มเป็นสมาชิกเมื่อ 8 มกราคม 2527 เวียดนามเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2538 ตามด้วยลาวและพม่าเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2540 และกัมพูชาเป็นประเทศสุดท้ายเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2542 ตามลำดับจากการรับกัมพูชาเข้าเป็นสมาชิกทำให้อาเซียนมีสมาชิกครบ 10 ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การก่อตั้งอาเซียนเกิดขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยีและการบริหาร ส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงของภูมิภาค ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับต่างประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ และด้วยวันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2554 ถือเป็นวันเกิดครบรอบ 44 ปีของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรืออาเซียน ขณะที่ประเทศสมาชิกได้มีการจัดงานเช่นเดียวกับประเทศไทย ที่ได้มีการจัดงานในเรื่องอาเซียนเพื่อสร้างความตระหนัก จังหวัดนราธิวาสแม้จะเป็นจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย แต่เพื่อสร้างความตระหนักในการปรับตัวเรื่องอาเซียนแก่ประชาชนวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจึงได้มีการจัดงานสัปดาห์อาเซียนกับวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสขึ้นระหว่างวันที่ 1-8 สิงหาคม 2554 โดยมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับอาเซียนที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส
เป็นอันรู้กันนะคะว่าในปีพ.ศ. 2558 เนี่ย ในแถบอาเซียนนี้ก็เข้าสู่ประชาคมอาเซียน ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานทางการศึกษานะคะที่เข้าถึงชุมชนมากที่สุด เราก็เลยคิดโครงการขึ้นมาก็คือโครงการสัปดาห์อาเซียน โดยในโครงการสัปดาห์อาเซียนเนี่ยเราก็จะจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 8 สิงหาคมนะคะที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสซึ่งเราจะมีการบรรยายความรู้เกี่ยวกับอาเซียน โดยเราได้เชิญวิทยากรจำนวน 3 คนถือว่ามีความรู้ด้านอาเซียนนะคะ ก็อย่างเช่นท่านประกรณ์ ปรีชาวุฒิเดชซึ่งเป็นรองเลขาธิการหอการค้าจังหวัดนราธิวาสซึ่งท่านประกรณ์เนี่ยเป็นผู้ที่ ศึกษาเรื่องอาเซียนมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ท่านรองอดินันท์ปากบาราซึ่งเป็นรองเลขาธิการสอบต.นะคะซึ่งท่านก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของ จังหวัดชายแดนใต้กับการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะส่วนในภาคบ่ายเนี่ยก็ได้เชิญสื่อมวลชนอิสระซึ่งท่านเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำด้านอาเซียนนะคะคือท่านเนี่ยจะมีความรู้ในเรื่องของอาเซียนเป็นอย่างดีเพราะว่าท่านเนี่ยได้ทำรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับอาเซียนนะคะก็คือท่านดร.สมเกียรติอ่อนวิมลนะคะมาบรรยายซึ่งในการบรรยายวันนั้นเนี่ยเราก็จะมีนักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีบุคคลทั่วไปนะคะมีประชาชนมีสถานประกอบการต่างๆเข้ามารับฟังนะคะโดยกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือประมาณ300คนนะคะในวันที่6นะคะซึ่งเราคิดว่าเราเป็นวิทยาลัยชุมชนซึ่งเป็นหน่วยงานทางการศึกษาเล็กๆหน่วยงานหนึ่งที่เราควรที่จะ สร้างความตระหนักและก็สร้างความเข้าใจในเรื่องอาเซียนให้กับคนในจังหวัดนราธิวาสนะคะเพื่อพวกเราทุกคนเนี่ยจะได้เตรียมตัวเองในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้อย่างมีความสุขต่อไปนะคะในปีพ.ศ. 2558 ค่ะ
และตลอดทั้งวันที่ 6 สิงหาคม 2554 ก็ได้มีการจัดประชุมฟังการบรรยายพร้อมด้วยนิทรรศการที่โรงแรมตันหยง โดยวิทยากรได้มีการบรรยายไว้หลายเรื่อง ทั้งการเตรียมชุมชนอาเซียนด้านการปรับตัวเองของจังหวัดชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้าน ด้านเศรษฐกิจ ด้านการศึกษา ด้านสังคมและวัฒนธรรม การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่ประชาคมอาเซียนภายในปี 2558 และการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจเข้ามาร่วมงานจำนวนมากเต็มห้องประชุม
เพราะฉะนั้นคนนราธิวาสเนี่ยจะต้องเตรียมพร้อมคือยกระดับตัวเองให้มีความรู้เรื่องอาเซียนอย่างมาตรฐานไม่แพ้ชาติอื่น เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะที่จะต้อง ประสานกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆเนี่ยที่จะทำงานร่วมกันลงทุนร่วมกันนะสังคมวัฒนธรรมก็เช่นเดียวกันหนึ่งทำความรู้ทำความรู้จักหาความรู้เพื่อทำความรู้จักสองเตรียมพร้อมว่าตัวเองเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนของอาเซียนเช่นจะทำอะไรจะทำธุรกิจอะไรจะประกอบอาชีพอะไรและจะไปตั้งถิ่นฐานที่ไหนคือไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ที่เดิม จะได้เตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายตัวเองไปสู่มาตรฐานที่สูงกว่านะครับ มันก็จะไปลงเอยที่เรื่องสังคมวัฒนธรรมคือถ้าเราเป็นคนมุสลิม อยู่ที่นราธิวาส เราอยากจะย้ายไปทำงานในสังคมที่มีความหลากหลายและเสรีมากแล้วอาจจะทันสมัยกว่าความรู้สึกเชิง คลาสสิกหรือว่าประเพณีนิยมแบบอิสลามเนี่ยทุกศาสนาเป็นเพื่อนกันหมดนี่เป็นนโยบายรัฐบาลเพราะฉะนั้นชาวมุสลิมที่นราธิวาสเนี่ยก็จะต้องรู้จักอิสลามในประเทศอื่นๆว่าเขามีวิถีชีวิตพื้นบ้านของเขาอย่างไรเพราะว่าโดยพื้นฐานอิสลามเนี่ยเป็นปรัชญาศาสนาและคำสอนจากพระคัมภีร์ของพระศาสดาเนี่ยอันนั้นพื้นฐานเหมือนกัน แต่พอวิถีชีวิตแล้วจะไม่เหมือนอะไม่เหมือนรับประกันได้เลยผมไปแล้วก็ พบความหลากหลายเพราะชาวนราธิวาสเนี่ยก็จะต้องทำความรู้จักกับอิสลามที่เป็นความหลากหลาย แล้วพอไปอยู่ในสังคมที่เราคิดว่าอาจจะทำงานในฟิลิปปินส์เนี่ยคุณก็จะเจอแคทอลิกใช่ไหม โอ้ผมคิดว่าเราจะต้องทำตัวเป็นสากลให้มากๆขณะที่เรายังเป็นชาวมุสลิมที่เคร่งครัดในวิถีชีวิตแบบมุสลิมไทย แต่จะต้องเปิดกว้างเพราะว่าที่อื่นเขาเนี่ยอาเซียนเขาถือว่าเป็นอัตลักษณ์เดียวแล้วต่อให้ต่างศาสนาก็พวกเดียวกัน
วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสแม้จะเป็นสถาบันการศึกษาขนาดย่อมที่มีงบประมาณจำกัดแต่เพราะได้ชุมชนร่วมสนับสนุนทำให้การจัดงานถือมีความพิเศษที่จะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาและประชาชน ในการสร้างการตระหนัก รู้เรื่องอาเซียนที่นับวันยิ่งถือเป็นเรื่องใกล้ตัวและมีผลกระทบโดยตรงต่อชาวนราธิวาสอันเป็นพื้นที่ชายแดนที่ติดกับมาเลเซียสมาชิกอาเซียนประเทศหนึ่ง